วันนี้ วันนี้มีอะไรน่าสนใจไหม จะลองเล่นลงสามดูครับผม นี่ครับลงสาม เป็นรอบเป็นลูกบอลอ่า ดูสิ เอ้ยเลยเลยเลยโอเค ย้อนกลับมา เออ กลับเข้าไปข้างหน้า พูดประชิดนะ เนี่ยผมหมวกแทงปลาเนี่ย โอ้โหพี่ใจเย็น ทำไมใกล้ อืม อืม แทงเหรอ หลวงพี่ คุณพระช่วย ตายแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวหลวงพี่ใจเย็น หลวงพี่เหรอหลวงพี่เหรออ้าวหลวงพี่ พี่นี่ ไม่เอาไหนเลยครับผม โอ้หลวงพี่ ซื่อบื้อเว้ย <laughs> หลวงพี่ซื่อบื้อจริงๆนะบอกก่อนเลย เอ๊ะมันเอาตัวอะไรมาเอ่ย อะไรเนี่ยโอ้โห เฮ้ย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  คนเลยนะ อามาทีมันเฮ้ย เลยเลยไม่ต้องมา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 เองไม่ต้องมาเลย โอ้โห โอ้ย โอ้แล้วจะสู้หลวงพี่ได้ยังไงเนี่ยฮะ โอเคครับ <coughs> น้ำแข็งมาแล้ว เสกยานไป ยาน มาดิหลวงพี่ เลย ไหนครับหลวงพี่น้ำแข็งเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวผิดคนแล้ว โอ้โห โอ้โห ใจดีๆหลวงพี่ ยาสนิมนั่นมันไม่ช่วยอะไรหรอก ไปเลยหลวงพี่ ไปสู่สุคติฮะ โอเค โหทัน อี ผมต้องรีบผ่านนะเพราะว่าแบตมันเริ่มลดแล้วผม ไงหลวงพี่ บวชเป็นพระไหมล่ะฮะ เดี๋ยวตัวไหนมันเร่งเร็วเนี่ย นี่นี่หรือเปล่าเออนี่ไง ก็ถ้าค่าตัวก็ หัวเนี่ยผมว่ามันมันแพงมหาศาลนะผม นี่แอคเคาท์ผมนะ อันนี้ผมเล่นเป็นประจำนะว่าไหม โอ้โหน้ำแข็งเหรอ ดูดเลยว่าผม ไม่ได้ ด้วย หลวงพี่ เอาอะไรมา โอ้โหหลวงพี่โอ้โหหลวงพี่ พี่ เอ้ยใจเย็นหลวงพี่ใจเย็น ไม่เอานะ โอ้โหหลวงพี่ ตายแล้ว งั้นสยบหลวงพี่เลยดีกว่า ไม่ได้ เจริญพรนะ ผมสยบหลวงพี่ได้แล้วไปดีกว่า จบครับ <laughs> จบครับผมจบแล้วจบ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 